21:04นะครับ
มีขบวน351
ขบวน 351 นะครับ รถชานเมืองครับธนบุรีราชบุรีนะครับ เข้าจอดนะครับ เอาสตอม4132นะครับ ผู้โดยสารลงนะครับ 3-4 คนนะครับ ข้างหน้านี่เป็นน้องกาฟิลนะครับ จากช่อง Train Station นะครับ ก็ฝากช่องของน้องกาฟิลด้วยนะครับ น้องก็ถ่ายคลิปไว้เยอะนะครับ ลองเข้าไปติดตามรับชมกันดูครับ ไปครับนำขบวนไปบ้านกูบัวครับ โอ้โห หูแทบแตก
เสียงเบรกดังอ่ะ เสียงเบรกดัง
เบรกทีหูแทบแตกเลย
เป็นไงล่ะ
ไม่แน่ใจในกล้องจะได้ยินเสียงเครื่องหรือเปล่านะครับ
ที่แล้ว ว่าล่าช้าไป
ล่าช้าประมาณ 30 นาทีนะครับ
ตอนนี้ประมาณ3 ทุ่ม
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ
ล่าช้า
ไปพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ